สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาถึงแล้วเรา ใส่ถุงเท้าครับผม ตรงนี้จะมีน้องมีสามท่านที่จะร่วมให้ข้อมูลแล้วก็จะมีผมครับชื่ออัดเป็นผู้จัดการที่ดูแลเรื่องของตัวของโครงการบริหารห่วงโซ่อุปทานของเมล็ดกาแฟดิบมีน้องฝ้ายเป็นผู้จัดการแผนก แล้วก็น้องคิวเป็นวิศวกร ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือ EA เป็นมาตรฐานที่ไม่ว่าจะอยู่อเมริกาอยู่ญี่ปุ่นอยู่อะไรก็ใช้มาตรฐานนี้ เราใช้มาตรฐานเดียวกันครับแต่ว่ากระบวนการจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวส่งต่อให้น้องฝ้ายอธิบายอีกทีหนึ่ง
จนทุกท่านเข้าสู่พื้นที่โรงแปรรูปเมล็ดกาแฟคาเฟ่อเมซอนจังหวัดเชียงใหม่ของเราเลยนะคะค่ะเชิญถ่ายรูปได้เลยนะคะ 149 บาท 149 บาทค่ะวันนี้
คงราคาไว้กี่วันหรือวันต่อวัน
วันต่อวันวันต่อวันค่ะ มีกาแฟมาขายไหมคะ ขายได้เลยนะคะ รับเงิน 149 บาทได้เลย
ในกระเป๋าใครมีกาแฟอยู่บ้างกัน
เอ๊ะเราอิงตลาดไหนคะที่บอกว่าต้องเปลี่ยนทุกวัน
อ๋อ เราก็จะดูโครงราคาของโครงสร้างทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการหลวง เป็นพื้นที่ขนาด2เกือบ 2,000 ตารางเมตรนะคะ พื้นที่เราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆนะคะ เป็นส่วนของกระบวนการแปรรูปนะคะ ที่อยู่ด้านหลัง operation เนาะแล้วก็ในส่วนนี้ค่ะจะเป็นโซนของกระบวนการรับซื้อเมล็ดกาแฟกะลาของที่เราจะนำกะลาเข้าสู่กระบวนการผลิตนะคะ ไม่มีกาแฟเราก็ไม่สามารถผลิตได้นะคะ แล้วเกษตรกรขายอะไรกับเราบ้างต้องบอกก่อนหน้าเลยนะคะ สามารถสแกน QR code ได้เลยนะคะไปนะคะ แล้วก็อันที่สามค่ะ สมุดหน้า book bank นะคะ book bank เอาไว้ทำอะไร ขายสินค้าเราต้องได้อะไรได้เงิน
ง่ายเลยว่าจังหวัดอื่นไม่ผลิตเราเลย
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะคะกระเป๋าตังค์เพลง
นี่ดูตัวอย่างมันซื้อข้าวเปียกอ่ะ
ใช่ใช่อุ้ยอาจารย์ดีมากเลยค่ะ
โอเค
ใหญ่เครื่องสีเล็ก ถูกต้องเป็นการแยกเปลือกเปลือกจะอยู่ข้างล่างนะคะ เปลือกจะเป็นลักษณะอย่างนี้
อันนี้คือเครื่องสีใช่ไหม
สีทดสอบตัวอย่างค่ะ ใช่ค่ะ
เออมันสีมันเข้าตรงไหน เข้าตรงไหน
มัน
เข้าด้านหน้านะครับ
ก็คือขึ้นอยู่กับ process แล้วการขึ้นอยู่กับลักษณะ
รูปแบบการแปรรูป
การแปรรูป
กล้วย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะหลังจากที่ได้กาแฟสารออกมาแล้ว เห็นไหมคะ เหมือนข้าวสารเลย แต่ข้าวสารเป็นสีขาวหุงออกมาเป็นสี
ขาว
ค่ะอยู่หรือว่า อันนี้ จากสีเขียวกลายเป็นจากคั่วเราจะเห็นในโถสีจะเป็นสีดำ สีจะไม่เหมือนกันค่ะเพราะเราใช้อุณหภูมิในการคั่วค่อนข้างสูงประมาณ 200 กว่าองศา มันเลยเปลี่ยนทาง chemical เป็นสีดำ
คุยกับพี่วิชาการไปด้วย
อะไรวัดความชื้นวัดความชื้นที่เครื่องมือตัวนี้ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้ค่ะจะเป็นการวัดความชื้น เป็นเครื่องสำหรับธัญพืช ข้าว กาแฟใช้ได้หมดเลย เราทำไมเราต้องควบคุมความชื้น ถ้าความชื้นสูงมันจะเกิดออกคาท็อกซิน มันจะเกิดเชื้อรา เชื้อราเรามันจะเข้าร่างกายเราไม่ได้ถูกต้องไหมคะ เราต้องควบคุมความชื้น หลังจากที่ควบคุมความชื้นค่ะ น้อง QA ค่ะ จะตรวจสอบคุณภาพ defect หรือข้อบกพร่อง
น้อง QA
นั่นเรามันผ่านห้องวิจัยมาแล้วแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยความชื้นที่เกิน 12.5 มีผลต่อความคุณภาพมีผลต่อมีโอกาสทำให้น้ำให้ AW เข้าในกาแฟอะค่ะ สามารถที่เชื้อราจะเจริญเติบโตได้
เวลาเราไปอบมันก็ยังมีเชื้อ
ใช่ใช่ใช่บางครั้งเชื้อราไม่ได้ตายที่ความร้อนสูงเหมือนกันนะคะโอเคหลังจากที่เราวัดความชื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาตรวจสอบข้อบกพร่องนะคะ เราจะอ้างอิงมาตรฐาน SCA นะคะ SCA คือ Specialty Coffee Association of America นั่นหมายความว่าไม่ว่าพี่จะเป็นคนชาติไหน เรามีมาตรฐานภาษากาแฟคุยเหมือนกันเลย เราคุยด้วยภาษาคุณภาพด้วย SCA แน่นอน แล้วซึ่งข้อบกพร่องอะค่ะมันจะมีประมาณ 13 ตัวตามชาร์ตนี้เลยนะคะเราก็จะเป็นเม็ดเม็ดอะไรเม็ดแตกเม็ดมอด เม็ดดำเม็ดส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือทุกคนจะพูดว่า sour เปล่า broken หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น wet หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับทำเป็นปุ๋ยเป็นไบโอชาเป็น
จริงๆก็ หลายอย่าง
ให้พลังงานทำได้หลายอย่างครับ
หรือเอาไปใช้ในแปลงกาแฟต่อในการปลูกการผลิตของเรา
อ๋อก็คือรับซื้อจากเกษตรกรแล้วใช่ว่าจะใช้ได้เลยต้องมาคัด
ถูกต้องครับ
ที่มันมีถุงหนึ่งที่เป็นเปลือกอะครับ อันนี้คือตรงนั้นแหละแต่ตอนนี้เรากำลังทำวิจัยกับมหาลัยเลย เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็น zero waste คือเอาไปทำแบบเอาไปทำเป็น biochar ที่ไปใส่เป็นปุ๋ยในแปลงกาแฟ หรือเอาไปทำแบบขึ้นรูปเป็นพลาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันทำได้หลายอย่าง ครับ
ต้องบอกว่าถ้าเราส่งกำจัดอะเราเสียเงินสู้เราเอาไปทำเป็นปุ๋ยไปใช้ประโยชน์ดีกว่าครับ
อันนี้เรา ทำสถิติไหมคะว่าไอ้พวกที่ถูกคัดออกบางปริมาณเดือนละกี่ตันหรือว่าอะไรอย่าง
ต้องบอกว่าสมมติเราผลิต1ตันเราใส่1ตันนะครับเราได้กาแฟสาร800โลอีก200โลครับ
เหลือพวกเนี้ย
ใช่ครับ มันมีแค่เครื่องเดียวเองครับอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเครื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีไว้ทำไมนะครับ ต้องบอกว่า ธรรมชาติของสินค้าเกษตรนะครับเขาจะไม่ค่อยสะอาด จะมีสิ่งแปลกปลอมปนมาแน่นอนครับไม่มากก็น้อยเชือกกิ่งไม้หินอะไรพวกนี้หรือว่าเครื่องสีเครื่องแปรรูปเรียกได้หลายชื่อครับแล้วแต่ ที่จะเรียกนะครับ ก็เริ่มกระบวนการพนักงานของโรงแปรรูปจะนำเมล็ดกาแฟกะลาที่อยู่ ขวามือผมครับอยู่ใน big bag หยิบออกไปวางข้างบนข้างบนจุดโหลดเมล็ดกาแฟกะลาหรือเรียกว่า dumping station นะครับ วางข้างบนแล้วก็จะมีพนักงานปลดตรงก้นถุง ก้นถุงจะมีเชือกครับมีรูปลดให้ตัวเมล็ดกาแฟกะลาเนี่ยไหลลงมาอยู่ในหลุม เพื่อเตรียมเริ่มกระบวนการผลิต นะครับเดี๋ยวผมจะไปช้าๆนะครับถ้า สงสัยตรงไหนสามารถถามได้ตลอดในการบรรยายนะครับ เครื่องจักรเครื่องแรกนะครับ เรียกว่าเครื่องคัดแยกสิ่งแปลกปลอม หรือว่า pre-cleaner เนี่ยเขาจะมีหน้าที่แยกสิ่งที่มีรูปร่างลักษณะต่างจากกาแฟกะลา มีอะไรบ้างตรงนี้เลยครับ ถุงพลาสติกเศษเชือกเศษใบไม้ กิ่งไม้ เศษกระสอบที่ขาดอะไรพวกนี้ครับอย่างที่บอกตอนแรกสินค้าเกษตรธรรมชาติของเขาไม่สะอาด และสิ่งเหล่านั้นเราไม่สามารถปล่อยให้ไปสู่ ผู้บริโภคปล่อยไปลงคั่วไม่ได้เรายอมไม่ได้ เครื่อง pre-cleaner ก็เลยจะคัดแยกสิ่งพวกนี้ ออกไปจากกระบวนการครับ ต่อมาเครื่องที่สองข้างบนครับ เครื่องดักจับโลหะหรือเรียกว่า magnet block ตามชื่อเลยครับเครื่องดักจับโลหะจะดักจับสิ่งที่มี ส่วนผสมของธาตุโลหะ มีอะไรบ้าง มีเศษผงเหล็กเศษลวดตะปู เศษน็อตพวกนี้ครับซึ่งพวกนี้แน่นอนเรา ปล่อยให้มันไปถึงผู้บริโภคไม่ได้มันเป็นพวกเหล็กอะไรพวกนี้ครับ
เครื่องมันจับได้100%เลย
จับได้ 100% ครับ เราปล่อยให้ไปไม่ได้แม้แต่ 0.1% อะไรเงี้ยไม่สามารถปล่อยให้ถึงผู้บริโภคได้ พอดักจับโลหะเสร็จปุ๊บเครื่องที่3เครื่องคัดแยกหินครับ Destoner Pre-cleaner เขาจะแยกสิ่งแปลกปลอมโดยรูปร่างใช่ไหมครับส่วนเครื่องคัดแยกหินน่ะเขาจะแยกโดยน้ำหนัก
ข้างที่ผู้หญิง
เครื่อง puller เนี่ยเขาจะสีตัวเปลือกข้างนอกครับออกให้เป็นกาแฟเมล็ดกาแฟสารข้างในสามารถหยิบเม็ดแล้วก็ลองบี้ได้นะครับ นี่ครับ
เขียวเขียว
ข้างบนนั้นครับพี่อาจจะมองไม่เห็น มันจะมีตัวเครื่องดักจับโลหะดักอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะนำเก็บเตรียมบรรจุนะครับไอตัวเนี้ยจะบรรจุได้1 ตัน แต่ถ้าเป็นตัวเมล็ดกาแฟกะลาจะบรรจุได้ประมาณ600 โล 500 โลเพราะว่า จะดังครับแล้วเราจะคุยกันต้องตะโกนคุยกัน อันนี้เป็น FG นะครับมาดูได้นะครับบรรจุใน big bag แล้วครับ เราก็จะมีรถเรียกว่ารถ EV รถพลังงานไฟฟ้าครับขนกาแฟ ถุงนึงได้1 ตัน รถเทรลเลอร์ขนได้20 ตันรถ EV 20
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.